กทักทายสบายดีเนาะ พบกับ SENGKHAM ตามเคยคือเดี๋ยวนี้เดินทางไปเบิ่งเนาะไปเที่ยวอยู่ ด้านลานตุ้ยเป็นด้านสากลเนาะอยู่แขวงพงสาลีเมืองยองอูเฮา เดี๋ยวนี้ก็ฝนไฟฟอยอยู่เฮาห้ามฝนไปเนาะ ไปกันประมาณสองสามคนนี้เขาเจ้าไปก่อนแล้วไปทางหน้าเนาะ เออบรรยากาศอันน่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่คือกำลังเดินทางเนาะกำลังเดินทาง ฝนฝนอยู่เนี่ย อากาศโคตรดีเลยมื้อนี้ทางฝนแดเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า เป็นแนวใดเนาะบรรยากาศ ไปชมเนาะไปเที่ยวกันเป็นแนวใดเราไปมาลุ้นกัน นี่เดี๋ยวนี้ จะฮอดบ้านหลำตุ้ยแล้วเนาะ นี่นี่คือบ้านหลำตุ้ย บ้านหลำตุ้ย เราก็จะได้ไปอีกประมาณสามกิโลสี่กิโลก็ถึง อันนั้นแล้วด้านเราเด้อ ถึงจุดหมายปลายทางของเราเนาะ ลองเนาะคือกันได้ดิ บ่มีบ่มีหมู่ซองน้ำเนาะ คนเดียวคนเดียว ในที่สุดก็มาถึงด่านหลันตุ้ยเลยเด้อ พาพา หมู่คู่ มาลิ้นเนาะเขาเจ้าบ่เคยมาจักเทื่อ ก็เลยว่ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ มาลิ้นเบิ่ง
บ่เป็นหยังติเฮาย่าง
นี่เดี๋ยวนี้เรา ข้ามด่านไปแล้วเนาะพอไป ไปไปใส่เดี๋ยวนี้เราสิ
ฮะไปหาละ
เดี๋ยวมาแนะนำตัวก่อนเนาะ นี่ผู้เบาเนาะผู้เบามา ซื้อยางซื้อยาง
ชื่อพงเด้อ
ซื้อฝนมาแต่ไส
อ่านครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
นครหลวงเวียงจันทน์โอ้เพิ่นมาเที่ยวเอ่ออยู่ด้านเนาะอยู่ชายแดนอยู่พงศาลีเหนือสุดของประเทศเราเนาะ รู้สึกแนวไรความรู้สึกที่ที่ที่มาลิ้นอยู่นี่
มาเด้อมาเด้อเออ ตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นมีความสุขหลาย
อืม อ๋อเนาะกะบรรยากาศดีบ่มื้อนี้
บรรยากาศโอ้หนาวหลายบรรยากาศ
เออ ยังมีอีกผู้นึงเนาะสิได้ถามอีก นี่ซื้อยางซื้อยางแนะนำตัว
สวัสดีสวัสดีชื่อฝน
มาแต่ไส
อ่ามาแต่นครหลวงเวียงจันทน์มาลงเวียกแล้วมามาเล่นที่
อ๋อ อ๋อรู้สึกแนวใด
คำว่าอากาศนี่พอดีอยู่เนาะก็เย็นๆแหน่หน่อยหนึง
อืมอืม อ๋อบรรยากาศแนวใด กะ
ก็มันมันก็ดีโอกาสอากาศดี
อืม อืม
คนอยู่ที่นิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใสดี
อืม โอ้ คนพงศาลีเนาะอืม
take care ดี แหม
เนาะเราไปเบิ่งกันเนาะ
เออ
เห็นเลยนี่จัดอันน่ะวิดีโอให้แล้วนี่ จัดไปเลยแล้วเขาก็มาเลยทางไทยทางนั้นเลยเดี๋ยวจับไป
จับภาพแล้ววะนี่
จัดวิดีโอวิดีโอวิดีโอโมเมนต์ภาพได้แบบไทยมาเลยนะ
เออ
โฆษณาไปไหม
จังไดจังไดทีมงานหอน
โอ้มา
นะใกล้นำทางไง
ถึง
เพิ่นพายเครื่อง
บ่ได้เป็นนักท่องเที่ยวเด้อแต่ก็เขาก็มักอยู่การท่องเที่ยวเลย
อืม
ถึงบ่ได้เป็นนักท่องเที่ยวแต่ก็มักการท่องเที่ยวคือกัน
อืม เบิ่งดูกันใช้เวลาย่างไปหาหลักชายแดนสิใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าใดนี่
ประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีให้ไปสิฮอดแล้ว
เราก็ไปนำกันเนาะ อืม
บ่ได้กล่าวเนาะ นี่ฟังจีนนะคุณ โอ้ตื่นเต้นในนี่ก็คือกันตื่นเต้นคือกันเพราะว่า สำหรับข้อยก็เคยเคยมาหลายครั้งอยู่แล้วแต่ยังตื่นเต้นอยู่
มายามใดก็ตื่นเต้นยามนั้นเนาะเนาะ
เออแม่น ดีดีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีพอดีคัก
พอดีหนาว <laughs> บรรยากาศพอดีหนาว
พอดีมื้อนี้มีฝนตกแน่นึงนั่นแหละมื้อนี้
<laughs> โอ้มื้อนี้ห้ามฝนมาได้คือสมควรเด้มื้อนี้นะ
ฝนตกนี่แข่งฝนมาเลย
ฝนตกโอ้ห้ามฝนมาแต่อยู่เมืองพุ่น ห้าสิบลักห้าสิบกิโลเมตรเลยห้ามฝนมาเลย
โอ้มาแต่อันอู่ใต้นี่ห้าสิบปลายหลักบ่นี่
แม่นละประมาณนี้แหละ
ด้านอยู่นี่ น้องก็มีด้านอีก
นี่คือเดี๋ยวนี้ก็สีฮอตแล้วเนาะ โอ้รถรถขนส่งขนส่งอ้อย หลาย จะได้เขาคอกินอ้อยบ่ลองกินอ้อยเบิ่งบ่
ผมจะกินเลย
ให้กิน ซ้ำสิกินนะอ้อย
เดี๋ยวเข้าไปนี่เราไปนั่นเนาะไปสวนสัตว์
เออฮันน่ะเออเมื่อกี้เบิ่งอยู่
เนาะ
ไปไปเก็บภาพไปเก็บวิดีโอ
เออ เออเออ
แม่น เอาเขาเอานี่ไปเขาจะไปเบิ่งสวนสาเนาะเขาจะไปเบิ่งจะไปเก็บภาพวิดีโอ นี่เดี๋ยวนี้เขาอันนี้ฟันนั่นเป็นฟันจินเนาะนี่ อืม นี่นี่แหละ
เดี๋ยวเก็บภาพเก็บภาพถ่าย
ถ่ายรูปได้สิถ่ายรูปได้ ได้ได้เห็นอยู่โอเคอยู่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ฟันนั่นไปแมนจีนเนาะ นี่นี่คือชายแดน ระหว่างสปปลาวกับสปจีนเนาะเขาเอ่อเขาจะบ่ได้ข้ามทางนี้ไปแล้ว เป็นดินแดนของต่างประเทศอยู่แล้ว เขาจะบ่ได้ข้าม
นี่เขาไว้ตั้งใจมาข้ามไม่มาตั้งใจมาฮอดถึงเลย
อืม ตั้งใจมาฮอตมาถึงพอแต่มาเบิ่งซื่อๆโอกาสหน้าสิได้ข้ามโอกาสหน้า นี่รถก็นะ ติดจอดกันอยู่หลายคันอยู่เลยเพราะว่า คันบ่ได้เทื่อนี่ก็
แม่ของเดินทางกลับบ่
หลังจากที่เราไปดิ้นอยู่ชายแดนเนาะออกมาแล้วเราก็แวะ เบิ่งสวนสาเนาะแวะเบิ่งสวนสาอยู่แคมทาง บ่เคยเห็นจักเทื่อได้นี่ เคยเห็นอยู่แต่บ่ได้สัมผัสตัวจริงเนาะเดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปสัมผัสตัวจริงก่อน โอ้โคตรงามเลยเนาะสาตัวนี้เป็นสาที่ว่าประเภท ตามเนาะ นี่ปุ๊บเป็นแถวเป็นแถวเลยโคตรงามเลยโคตรงามเลย ยอดซากำลังปนอยู่แกก็มีเนาะ อืม โอ้นี่ เราจะเอาจอดไว้อยู่พุ่น นี่ เพื่อนสองคนขึ้นไปทันถึงแล้วเขาบุเคยเห็นจ้าเทือว่าสั้น เขามาสัมผัสเบิง เขาก็ย่างขึ้นเนาะ นี่ จื้อฝนแดฝนฝน ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ โอ้ คักอยู่บ่ อืม อยู่เวียงจันทน์มีบ่แบบแบบนี้นะ มีบ่ โนเพิ่นว่าโน เขาเจ้าหาก็ปลูกใหม่เนาะบ่ทันใหญ่เทื่อ บ่ทันใหญ่เทื่อ เอาเบิ่งบรรยากาศ อืม นี่ผู้บ่าวเพิ่นแชทหาผู้สาว อืม
ผมบอกงั้นเนาะ ฮะ บ่ได้เอางั้น
ไทยรวมรวมไปจังซี่แหละบ่ได้โฆษณาบ่ได้เว้าอีหยัง ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งก็ เบิ่งแล้วก็สามารถถามได้เนาะ คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปเลยใต้คลิปเลย โอ้ไปเที่ยวสวนซาแล้ว เรียบร้อยตอนนี้เขาเกียมสิโอเดินทางแล้วเด้อ